อะไรนักหนาเนี่ยยิ่งรีบๆอยู่รถก็มาติดยังมาซุ่มซ่ามอีกเรา ไอ้ลูกหมูเอ้ยลูกหมู
ได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหา เดี๋ยวเสร็จงานฉันจะรีบตามไป ฉันพูดจริงๆ เออเออ คนอย่างฉันไม่เคยโกหกใครอยู่แล้วนะ เออแล้วเจอกัน
รอด้วยค่ะรอด้วยค่ะ
เฮ้ย
รอด้วยค่ะรอด้วยค่ะ
เอ้ย
เฮ้ยบอกให้รอด้วยไอ้คนไม่มีน้ำใจ ไอ้ไข่ตุ๋นบูดไอ้สบู่ไม่มีฟอง ไอ้หมอนข้าวไม่ได้ซัก
เออคือผมได้ยินนะครับ
ขอโทษค่ะ
ชั้นไหนครับ
ชั้นสามค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ใช่คนแรงน้ำใจขนาดนั้น เออแต่ผมสงสัยว่า บ้านคุณนี่พอไม่ได้ดั่งใจก็ใช้อารมณ์นะครับ
นี่นายอย่ามาว่าฉันนะใครมันจะไปรู้หรอว่านายกดรออ่ะฉันไม่ผิดอย่ามาว่าฉันนะ
ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ ผมแค่แซว
แซว ชายอะไรไม่รู้ปากไม่เป็นมงคลเลย
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
มีอะไรไม่ทราบคะฉันมีธุระต้องทำ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมแค่จะบอกว่า เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ ผมจะลงมาฟังคุณบ่นอีกนะครับ เพราะเวลาคุณบ่นมันน่ารักดี ผมชอบ ไปก่อนเลยครับ ไว้เจอกัน
หืมนาย นี่ คุณประสาทฉันเหรอถ้าฉันไม่รีบนะนายโดนฉันตามไปเอาเรื่องแน่ สายแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะ
สวัสดีทุกคนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันขออนุญาตตรวจเช็ครายชื่อ ของบริษัทที่จะเข้าร่วมเสนองานกับท่านประธานในวันนี้ก่อนนะคะ ได้เลยค่ะเลขาวัน
บริษัท ซี วี เอ็ม ของพวกเราพร้อมเสมอครับ
บริษัท Lovely Kids ของจุ๋มก็พร้อมค่ะ เผลอๆจะพร้อมกว่าบางบริษัทแถวนี้อีกค่ะเลขาวัน
โอเคค่ะ งั้นวันขอเริ่มเลยนะคะ คุณเนื้อทองกับคุณไอซ์บริษัท ซี วี เอ็ม ทุนจดทะเบียนบริษัท สาม ล้าน
มาครับ
ค่ะ ค่ะ ต่อไปคุณจุ๋มจิตรชื่อฤทัย ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้า ล้านค่ะ
มาค่ะ แต่ในอนาคตจะจดเพิ่มอีกห้าล้าน
ค่ะ
เลขาวันคะ
คะ
มีแค่สองบริษัทเหรอคะที่เข้าร่วมการเสนองาน
อ๋อ มีสามบริษัทค่ะ แต่อีกบริษัทหนึ่งยังมาไม่ถึง
บริษัทอะไรมาช้าจัง
เออไม่ช้าหรอกค่ะ มันยังไม่ถึงเวลา ถ้ายังไงขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ อีกประมาณสองชั่วโมง ท่านประธานจะเข้าที่ประชุมค่ะ วันขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันค่ะ
ครับ นี่เนื้อทอง แกว่าบริษัทที่ยังมาไม่ถึงจะเป็นคู่แข่งเราหรือเปล่า
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไอซ์แต่ภาวนาขออย่าให้เป็นแบบนั้นเถอะ เพราะแกก็รู้ว่าการเสนองานครั้งนี้มันสำคัญกับพวกเรามาก ถ้าเราไม่ได้งานบริษัทเราจบแน่
โอ้ย ฉันเครียดเลยอะแก
โถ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  ถ้ากลัวจนหัวหดขนาดนั้นก็กลับไปเถอะจ้า เพราะคู่แข่งตัวจริงของพวกเธออยู่นี่ ฉันจะพูดให้ฟังนะ ไม่ได้อวด บริษัทของฉัน สามีฉัน เขาเคยดิวงานได้
จริงเหรอคะ
จริง ฉันจะโกหกพวกเธอทำไม โกหกไปก็ไม่มีประโยชน์
เราซวยแล้วไอ้ เจองานหิน
แกอย่าเพิ่งกลัวไปก่อน บางทีเขาอาจจะพูดข่มให้พวกเราถอยไปก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ให้สุด ลุยไปเลย
สู้
<laughs> บริษัทเด็กน้อย
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่มาสาย ยังทันเวลาอยู่ค่ะ
ลูกหมู นี่เธอเองเหรอ ที่เป็นบริษัทที่จะมาเสนองานกับพวกฉัน
ค่ะ ไม่คิดเลยนะคะ ว่าจะมาเจอคุณจุ๋มที่นี่ ลูกหมูดีใจมากเลยนะคะ
แต่ฉันไม่ดีใจ ฉันไม่อยากเจอเธอ ฉันว่าเธอมาทางไหน กลับไปทางนั้นเลยนะ ไม่ต้องมาเสียเวลาแข่งกับฉันหรอก เพราะการเสนองานครั้งนี้ ฉันชนะเธออยู่แล้ว
มันก็ไม่เสมอไปหรอกค่ะคุณจุ๋ม ดูที่ผลงานดีกว่า
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
รู้จัก รู้จักดีเลยแหละ ยายลูกหมูกับพี่สาวมัน เคยทำงานอยู่ในบริษัทฉัน พอได้ดิบได้ดี สองพี่น้องก็รวมหัว ทำตัวเป็นวัวลืมตีน ปีกกล้าขาแข็ง ไปเปิดบริษัทเอง เนรคุณ
พวกเราไม่ได้เนรคุณนะคะ คนเราก็ต้องมีทางเป็นของตัวเอง ทุกคนล้วนต้องเติบโตกันทั้งนั้นล่ะค่ะ
แต่ฉันไม่อนุญาตให้เธอเติบโต คนอย่างจุ๋มจิตรชื่นฤทัยเหยียบใครแล้วต้องเหยียบให้มิด
เนื้อทอง ฉันมีแผน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเธอรอดู ผมเห็นด้วยนะครับ นี่เธอกลับไปเถอะ คนเนรคุณอย่างเธอไม่ได้งานหรอก
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่กลับ พวกคุณสามคนอย่ามายุ่งกับฉันเลยนะคะ ต่างคนต่างอยู่เถอะ
<laughs> เป็นยังไง
อุ้ยเธอ ยังไม่ถึงหน้าฝนเลยนะ ทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำอะไรหรอเนื้อทอง
ก็ ลงไปจับกบจับเขียดยังไงล่ะ
เอาไฟฉายไหมจ๊ะ
ทีนี้จะกลับบ้านได้หรือยัง นี่เป็นการเตือนครั้งที่หนึ่งนะ
เอาเอาเธอไม่ได้งานนี้หรอกนะ จะรีบหนีไปไหน
ฉันว่าคู่แข่งเราหายไปหนึ่ง
จริง
เป็นยังไงคะท่านประธาน เรียบร้อยไหมคะ
ผมตัดสินใจได้แล้วนะคุณวัน ว่าผมจะเลือกรับการเสนองานจากบริษัทไหน บริษัทที่ผมจะเลือก ก็คือ
ไม่ต้องมาลุ้นหรอกแกไม่ได้
เราคงไม่ได้จริงๆสินะ เมื่อเช้าว่าเขาไปด้วย ไม่คิดว่าเขาจะเป็นท่านประธาน
บริษัทวีคิสมายของคุณลูกหมูครับ
ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับคุณลูกหมูหน่อยค่ะ
เออฉันได้เหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ ฉันไม่ยอมนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะ พวกเราเห็นด้วย
มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับท่านประธาน
มันไม่ยุติธรรมยังไงครับ ในเมื่อผมเป็นคนตัดสินใจ
ใช่ค่ะ การตัดสินของท่านประธานถือเป็นอำนาจสูงสุดในการคัดเลือกนะคะ
ท่านประธานคะ ฉันขอเหตุผลหน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงเลือกมัน ขอเหตุผลที่มันพอฟังได้ด้วยนะคะ เพราะถ้ามันฟังไม่ขึ้น ท่านประธานต้องเสียภาพพจน์แน่
อยากฟังเหตุผลจริงๆเหรอครับ ผมจะบอกให้ก็ได้ ที่ผมเลือกบริษัทของคุณลูกหมู ก็เพราะว่า
ฮัลโหลค่ะพี่ ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ แต่ว่า หนูเจอคุณจุ๋มด้วยนะ เขาไล่หนูกลับ แล้วก็แกล้งหนูสารพัด พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอก หนูไม่คิดอะไร ปล่อยเขาไปเถอะ โอเค หนูจะสู้ให้ถึงที่สุด คนดีอะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้ว จริงเหรอ
เธอเป็นคนดีจริงๆ
เหตุผลแค่นี้เองเนี่ยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ มันไม่ใช่เลยนะครับ
จริงค่ะท่านประธาน เห็นมันพูดจาเป็นคนดี ก็ไม่ใช่ว่ามันสมควรที่จะได้งานนี้นะคะ ของแบบนี้มันต้องวัดกันด้วยผลงาน ไม่ใช่ความสงสารหรือความเห็นใจ รบกวนท่านประธานเลือกใหม่เถอะนะคะ
ไม่ครับ ผมเลือกแล้ว คำไหนคำนั้น
ท่านประธาน
นี่ท่านประธานจะไม่ให้งานพวกเราเพราะยายลูกหมูคนดีคนนี้ไม่ได้นะคะ
ที่ผมไม่ให้งานพวกคุณ ไม่ใช่เพราะคุณลูกหมูหรอกครับ แต่เป็นพวกคุณมากกว่า ที่คิดไม่ดีกับบริษัทของผม
ท่านประธานพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ พวกเราจะคิดไม่ดีกับบริษัทท่านประธานได้ยังไง
เลิกเสแสร้งเถอะค่ะ พวกเรารู้ความจริงหมดแล้วค่ะ
นี่พวกเธอ พวกเธอมาร่วมมือกับฉันไหม
ร่วมมืออะไรครับ
ก็ยอมให้ฉันได้งานนี้ไง ฉันกับสามีเคยโกงบริษัทนี้ได้กำไรไปเกือบร้อยล้าน ถ้าพวกเธอร่วมมือกับฉัน ฉันจะแบ่งกำไรให้คนละห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วพวกเราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าพวกเราจะได้เงินจริงๆ
คนอย่างฉันไม่เคยหักหลังใคร เรื่องผลประโยชน์ ฉันนี่จ่าฝูง สรุปพวกเธอตกลงไหม
เนื้อทอง ฉันว่าน่าสนใจ
อืม โอเค ดิว ฉันจะร่วมมือกับคุณ
โห ท่านประธาน แบบนี้มันเกินไปมากเลยนะคะ
งูพิษชัดๆ
ท่านประธานรู้แล้ว
มันไม่เป็นความจริงนะคะท่านประธาน ท่านประธานอาจจะตาฝาด
คุณจุ๋ม คุณทำแบบนี้ได้ไงคะ เขาอุตส่าห์จะให้งานคุณแท้ๆ ไม่ซื่อสัตย์เอาซะเลย
จริงอย่างที่คุณลูกหมูพูดนะครับ ความซื่อสัตย์คือสิ่งที่ทุกคนควรจะมี คนไม่ซื่อสัตย์แบบพวกคุณทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ จำเอาไว้ด้วย
จุ๋มขอโทษค่ะท่านประธาน จุ๋มผิดไปแล้วที่คิดแบบนั้น
พวกเราก็ขอโทษค่ะ พวกเราโดนเป่าหูจากคุณจุ๋ม
ใช่ครับ ใช่ครับ ให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับ
ไม่ครับ หมดเวลาของพวกคุณแล้ว เชิญพวกคุณออกไปจากบริษัทของผมเดี๋ยวนี้
อ๋อคุณจุ๋มคะ ไอเรื่องที่คุณกับสามีคุณรวมหัวกันโกงบริษัทท่านประธาน ฉันจะทำเรื่องดำเนินคดีย้อนหลังให้หมดเลยค่ะ
ไม่นะคะอย่าทำอย่างนั้นนะคะเลขาวัน
ไม่ค่ะฉันจะทำ
ฉันไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
ยังไม่ไปกันอีกเหรอครับ หรือจะให้ผมติดแบ็คลิสต์บริษัทพวกคุณ
อย่านะครับ อย่าไปที่บริษัทของเรานะครับ
ใช่ค่ะ แค่นี้บริษัทพวกเราสองคนก็จะแย่อยู่แล้ว ไปกันเถอะไอ้
ไปไปไปเถอะ
คุณ ไหนคุณลองบ่นให้ผมฟังอีกทีสิ เพื่อผมจะหายเครียดกับเรื่องพวกนั้นบ้าง
ท่านประธานคะไม่กล้าบ่นแล้วค่ะ
แหมแหมแหมท่านประธาน ยิ้มหวานเลยนะคะ
โถคุณวัน มันก็ต้องมีบ้างอะไรบ้าง ใช่ไหมคุณลูกหมู
คะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ลุย
เออ ฉันเพิ่งไปร่วมลงทุนมา หมดไปเกือบล้าน เอ้า มันก็แน่อยู่แล้ว ฉันน่ะระดับผู้จัดการบริษัทเลยนะ แต่เอาจริงๆ ฉันก็ไม่อยากทำงานประจำแล้ว อยากไปเปิดบริษัทของตัวเองมากกว่า ตอนนี้ก็รอทุนคืนอยู่เนี่ยเพื่อน เออ ได้ได้ ถ้าฉันเป็นมหาเศรษฐีเมื่อไหร่ ฉันจะเลี้ยงข้าวแกเดือนหนึ่งเลย เออ งั้นแค่นี้นะ เดี๋ยวฉันเข้าบริษัทก่อน โอเค หวังว่าจะได้ทุนคืนนะ ไม่งั้นฉันเจ๊งแน่ แถมอายเพื่อนอีก
หนูจ้ะหนู เดี๋ยวก่อนจ้า
มีอะไรป้า
คือว่าป้าขอเงินหนูสักห้าบาทได้ไหมจ๊ะ
อะไรนะ ป้าพูดว่าอะไรนะ
ป้าขอเงินห้าบาทจ้า
หืม
โอ้ย
ไม่ให้ นี่ป้า ลูกหลานไปไหนเนี่ย ถึงได้ปล่อยป้ามาเดินของเงินคนอื่นเขาไปทั่วแบบนี้
เออเขาทำงานจ้าเขาไม่ได้อยู่กับป้า
โถโถโถ คนชราโดนทอดทิ้งนี่เอง
สรุปป้าขอหนูห้าบาท หนูจะให้ไหม เงินนั้นแลกกับของในกระเป๋าป้า
ไม่ให้ แล้วทำไมผมต้องให้ป้าด้วย ผมให้ป้าแล้วชีวิตผมจะเจริญขึ้นไหม จะได้เลื่อนขั้นเป็นประธานบริษัทเลยหรือเปล่า การให้เงินป้า มันไม่มีประโยชน์เลยนะครับ
ไม่มีประโยชน์ยังไงเหรอจ๊ะหนู หนูก็ได้ช่วยคนไง
เอาอย่างนี้นะครับป้า คิดง่ายๆเลย สมมุติว่าถ้าเกิดผมมีเงินอยู่ หนึ่งพัน บาท ป้าขอผมไปห้าบาท ผมก็เหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบห้าแทนที่ผมจะมีครบพันกลายเป็นว่าผมต้องขาดแคลนเพื่อเอาเงินไปให้ป้า ป้า ป้าไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอครับ
แล้วหนูไม่สงสารป้าเหรอ เขาบอกว่าคนที่บริษัท แอล เค ที ใจดีแล้วมีน้ำใจนะ
ผมไม่มีหรอกครับน้ำใจ ผมมีแต่น้ำจิ้ม ป้าจะเอาไปจิ้มไก่ไหมล่ะครับ <laughs> ผมไปก่อนนะครับ และอย่าเที่ยวไปขอเงินใครเขาอีกนะครับป้า เพราะสังคมสมัยนี้เขาอาจจะไม่ใจดีกับคนสูงวัย <laughs> บ๊ายบายนะครับ อะไรนะคนนี้เจอแต่คนแปลกๆ
หืม กระเป๋าแบรนด์เนมใบใหม่ของฉันนี่มันเลอค่าจริงๆ สมแล้วกับราคาสามแสนนี่สินะวิถีคนรวยที่แท้ทรู อยากได้อีกสักใบจังสาธุขอให้วันนี้คุยงานกับคุณออมสำเร็จด้วยเถอะเพียง
เดี๋ยวก่อนจ้ะหนู
เรียกทำไมป้าไม่เคยเห็นคนสวยหรือไง
สวยจ้ะสวย เหมือนผู้ดีมีสกุลมากเลยจ้ะ
เอ้าก็แน่นอนอยู่แล้วป้า ฉันน่ะเป็นลูกคุณหนู แล้วฐานะทางบ้านก็รวยมากด้วยนะรวยแบบมีเงินใช้ไม่หมดไม่สิ้นเลยค่ะป้า
อ๋อจ้า
อืม แล้วนี่ป้าเรียกฉันทำไม
อ๋อ หนูบอกว่าหนูรวยใช่ไหม งั้นป้าขอเงินห้าบาทสิ แลกกับของ
ไม่ ฉันไม่ให้ ป้าก็ดูครบสามสิบสองทำไมถึงมาเร่ขอเงินคนอื่นเขาแบบนี้เป็นขอทานด้วยไงป้า
เออเปล่านะจ๊ะ ป้าไม่ได้ขอหนูมากเลย เงินส่วนนี้มันเทียบไม่ได้กับทั้งหมดที่หนูมีเลยนะ
แล้วยังไงป้าเงินใครก็เงินมันไหมถึงมันจะเป็นเงินแค่ห้าบาทแต่ฉันก็หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉันฉันว่านะป้าเอาเวลาที่ป้ามาขอเงินไปหางานทำดีกว่าไหม ถึงจะแก่แต่ก็น่าจะมีงานให้ทำอยู่
หนู หนูไม่คิดจะมีน้ำใจกับป้าหน่อยเหรอ
ไม่คิดแม้แต่นิดเดียวอย่ะ ป้าก็มีมือมีเท้า ถึงมันจะเหี่ยวจะย่นไปนิดนึงก็เถอะแต่ฉันว่ามันน่าจะหาได้มากกว่าที่ป้าขอนะ
จ้าป้าไม่รบกวนหนูแล้วก็ได้ หนูไปเถอะ
ดีเพราะฉันเสียเวลามามากพอละ
<sighs> เฮ้อ คนรวยแต่ไม่มีน้ำใจ แบบนี้สังคมไม่ต้องการหรอก
หนูมีเงินพออยู่จ้ะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง จ้า แม่ใช้เงินที่หนูโอนให้ให้สบายใจก็พอ ลูกสาวแม่นะหาเงินเก่งอยู่แล้ว จ้าจ้าโอเคแค่นี้แหละหนูทำงานก่อน จ้า โกหกแม่แบบนี้จะบาปหรือเปล่าเนี่ย งานก็ยังไม่มีทำด้วย ค่านู่นค่านี่ก็ต้องหามาจ่ายให้ทันอีก แล้วเงินเดือนนี้ก็เหลือแค่พันกว่าบาท จะพอไหมเนี่ยเรา หวังว่าบริษัทนี้จะใจดีรับเราทำงานนะ
มาป้าช่วย
คะ
หนูจะเข้าไปในบริษัทนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะป้า หนูจะมาสมัครงาน
โอเคจ้าเดี๋ยวป้าพาเข้าไป
เออมามาเจอนี่เหรอคะป้า
ดีจ้า
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่ะถึงแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้าเออหนูพอจะมีเศษเงินสักห้าบาทไหม
พอจะมีค่ะ ป้าจะเอาไปทำอะไรเหรอคะ
เออคือว่าป้าไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอกจ้ะจะเอาของมาแลกกับหนู
อ๋อ เดี๋ยวหนูลองหาก่อนนะคะ อ้าว มีพอดีเลยค่ะ แต่ว่าแค่ห้าบาทมันจะพอเหรอคะ คุณป้ามีเลขบัญชีไหมคะ ถ้ามีหนูจะได้โอนให้ เผื่อคุณป้าจะได้เอาไปกินข้าว
ไม่ต้องจ้ะไม่ต้องป้าเอาแค่ห้าบาทนี่แหละ
เออ โอเคค่ะป้า นี่ค่ะ
หนูให้ป้าหนูจะไม่เดือดร้อนใช่ไหมจ๊ะ
ไม่หรอกค่ะป้า คนเรามันต้องมีน้ำใจแบ่งปันกัน เหมือนที่คุณป้าช่วยพาหนูเข้ามาในนี้ไงคะ
หนูนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆมาเดี๋ยวป้าจะเปิดกระเป๋าให้หนูเลือก
ต้องขอโทษคุณเนื้อทองด้วยนะครับ พอดีคุณออมเขาไปดูงานที่ต่างประเทศ เลขาวันเขาคงหลงหลงลืมลืมๆนัดให้คุณเนื้อทองมาผิดวันนะครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ จะอีกกี่วันเนื้อทองก็รอคุยกับคุณออมได้
แหม คุณเนื้อทองนี่ทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะครับเนี่ย
แหม คุณปีเตอร์ก็พูดเกินไปค่ะ
ไม่หรอกครับ ผมพูดจริงๆ เชิญทางนี้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นห้องล็อบบี้นะครับ ถ้าคุณเนื้อทองมาวันหลังก็มานั่งรอตรงนี้ได้
ค่ะ
นี่เธอเป็นใครอ่ะ แล้วเธอมาทำอะไรที่บริษัทนี้
เออ ฉันมาสมัครงานค่ะ
มาสมัครงาน สภาพอย่างเธอเนี่ยนะ
แต่ฉันมีความสามารถนะคะ
แต่ฉันไม่รับ
อ้าว ทำไมล่ะหนู
อ้าวนี่ป้าอีกแล้วเหรอ อยากรู้นะใช่ไหมได้เดี๋ยวผมจะบอกให้ก็ได้ ผมเป็นผู้จัดการบริษัทนี้ผมมีนโยบายไม่รับคนพิการเข้าทำงานจบไหม
ถึงหนูคนนี้เขาจะพิการทางกาย แต่เขาไม่ได้พิการทางจิตใจเหมือนพวกหนูนะ
นี่ป้าว่าฉันเหรอ
เปล่าจ้ะ ป้าก็แค่พูดในสิ่งที่ป้าเห็น
หืมป้า
เออใจเย็นนะคะ คุณจะไม่รับฉันก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันออกไปก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะป้า
ดี ออกไปทั้งคู่เลยนะเพราะที่นี่ก็ไม่รับคนแก่เข้าทำงานเหมือนกัน
เดี๋ยวป้าไปจ้ะ แต่ป้าขอให้หนูคนนี้เลือกของของป้าก่อน
ไม่ได้
คุณปีเตอร์คะ ให้โอกาสป้าเขาเถอะค่ะ เพราะเนื้อทองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าในกระเป๋าโสโครกโสโครกใบนั้น มันมีอะไร
ก็ได้ครับ ป้าผมให้เวลาห้านาที รีบเลือกแล้วก็รีบพากันออกไป โอเคนะครับ
จ้ะ
ผมว่ามันน่าจะมีแต่พวกเศษของเก่านะครับ
อ่ะ หนูเลือกได้ตามสบายเลยนะจ๊ะ ของพวกนี้แลกกับเงินห้าบาทที่หนูให้ป้า เอาเลยจ้ะ หยิบเลย
นี่ป้า ป้ามีของมีค่าพวกนี้ได้ยังไงอะ
ใช่ รวมๆในกระเป๋านี่เป็นล้านเลยนะ
ใช่จ้ะ ก็หลายล้านอยู่ หยิบเลยจ้ะหนู หยิบหลายๆชิ้นก็ได้
แต่มันมากเกินไปนะคะป้าหนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
สำหรับป้ามันไม่มากเกินไปหรอกจ้ะ ป้าอยากให้
นี่ป้าเป็นใครกันแน่อะทำไมถึงได้รวยขนาดนี้
ฉันเป็นแม่ของหนูออม เจ้าของบริษัทนี้
ผมเตรียมรถเรียบร้อยแล้วนะครับคุณท่าน จะให้ผมไปส่งที่ไหนครับ
ไปส่งฉันที่บริษัทหนูออม
เฮ้ไม่บอกคุณออมก่อนเหรอครับคุณท่าน เดี๋ยวคุณออมจะว่าเอาได้นะครับ
ไม่หรอก หนูออมเขาไม่ว่าฉันหรอกปะฉันพร้อมแล้ว วันนี้เป็นวันเกิดฉัน ฉันอยากเป็นผู้ให้
เฮ้คุณท่านจะแต่งตัวชิวๆแบบนี้ไปเหรอครับ
ใช่ ฉันจะไปชุดนี้แหละ
แม่ของท่านประธาน
จริงเหรอคะ
จริงสิ ฉันตั้งท้องและเลี้ยงมาเองกับมือ
คุณปีเตอร์คะ แบบนี้น้าทองยังจะคุยงานกับคุณออมได้อยู่อีกเหรอคะ
เออผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับตำแหน่งผู้จัดการของผมจะหลุดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เออคุณป้าครับผมขอโทษกับทุกสิ่งที่ผมทำลงไปนะครับ
น้าทองก็ขอโทษค่ะ น้าทองจะไม่พูดแบบนั้นใส่ใครอีกแล้ว ยกโทษให้น้าทองนะคะ
ครั้งนี้ฉันจะยกโทษให้พวกหนูนะ แต่จงจำเอาไว้ ว่าอย่าด่วนตัดสินคนอื่นที่รูปลักษณ์ภายนอก และจงมีน้ำใจกับทุกคน ถ้าอะไรช่วยเหลือได้ พวกหนูก็ควรช่วย ถึงพวกหนูคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ต่อตนเอง แต่มันมีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะ การให้คือการแบ่งปันความสุขให้คนอื่น และเมื่อเราเป็นผู้ให้ เราก็จะมีความสุขอย่างแท้จริง
ค่ะคุณป้า
ครับคุณป้า พวกเราจะนำคำสอนของคุณป้าไปปรับใช้นะครับ
หนูก็จะเอาไปบอกต่อ แล้วก็ไปสอบคนอื่นด้วยค่ะ
จ้า คิดได้ก็ดีแล้วจ้ะ อ่ะ นี่ หนูไม่ต้องเลือกแล้วนะ ป้าให้หมดเลย
ขอบคุณนะคะป้า หนูจะไม่ลืมบุญคุณป้าเลยค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน